คุณผู้ฟังคะวันนี้ช่วงเวลากฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน ต้องถามคุณผู้ฟังก่อนว่าบ้านอยู่ริมคลองกันบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่ามีโอกาสไปเดินไปทำธุระอะไรแถวริมคลองกันบ้างหรือเปล่า เนื่องจากว่าหัวข้อของเราวันนี้ก็คือ ตกคลองเสียชีวิต ผิดเพราะก้าวพลาดหรือทางพัง คือตัวอย่างคดีปกครองที่หยิบมาคุยกันวันนี้เนี่ยนะคะมาจากความชำรุดของทางเดิน เป็นลักษณะทางเดินเท้าคอนกรีตสาธารณะเลียบคลอง ปรากฏว่าความเสียหายนี่ถึงขั้น เสียชีวิตกันเลยนะคะ แล้วก็การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้อง ไม่ได้เข้าไปดูแลรักษาทางเดินเท้า นะจนนำไปสู่อุบัติเหตุแล้วมีคนเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยเราจะถือว่าเป็นการละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ไหม นะผู้สูญเสียหรือว่าญาติพี่น้องของเขาเนี่ยสามารถจะเรียกร้องค่าเสียหายจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ได้หรือเปล่า นะวันนี้เราจะพูดคุยกับ ท่านตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลาง ในฐานะรองโฆษกศาลปกครอง คุณจำกัดชุมพลวงศ์นะคะสัญญาณท่านมาแล้วด้วยค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ค่ะอันดับแรกต้องเรียนถามท่านรองก่อนว่าเรื่องของทางเท้าสาธารณะเนี่ยนะคะไม่ทราบกฎหมายกำหนดให้หน่วยงานไหนเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเหรอคะ
เพราะเรื่องนี้ก็คงตอบกันแบบง่ายๆนะครับว่า พื้นที่ใดที่จะอยู่ในการดูแลปกครองของหน่วยงานไหนนั้น ก็ต้องดูที่กฎหมายครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
ว่ากฎหมายได้กำหนดให้หน่วยงานใดเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ ในการดูแลจัดการในพื้นที่นั้นๆครับเช่น
ค่ะ
ถ้าเป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานครในเขตต่างๆก็จะเป็นหน้าที่ครับของสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานคร แต่ถ้าเป็นเทศบาลก็อยู่ในเขตอำนาจหน้าที่ของเทศบาลครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเทศบาลเมืองหรือเทศบาลตำบลครับ
ค่ะ
ทีนี้การบริหารจัดการดูแลก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดครับ เช่นในส่วนของกรุงเทพมหานครเราเนี่ยครับ จะมีกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นกฎหมายที่ได้กำหนดครับ ให้กรุงเทพมหานครมีอำนาจหน้าที่ดำเนินกิจการในเขตกรุงเทพมหานครในเรื่องต่างๆ เช่นเรื่องของการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย การรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง การจัดให้มีและก็บำรุงรักษาทางบกทางน้ำ ทางระบายน้ำที่เราพบปัญหากันนะครับ รวมถึงการดูแลรักษาที่สาธารณะต่างๆ ดังนั้นด้วยกฎหมายที่บัญญัติไว้ข้างต้นครับ กรุงเทพมหานคร จึงมีหน้าที่ที่ต้องดำเนินการให้มีความปลอดภัย อย่างเพียงพอให้แก่ประชาชนผู้ใช้ทางสาธารณะ ซึ่งคำว่าทางสาธารณะที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ครอบคลุมในเส้นทางสาธารณะทุกประเภทเลยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางที่ให้รถวิ่ง หรือว่าเป็นทางสำหรับคนเดินเท้าครับ
อ๋อค่ะคือเป็นหน้าที่ที่จะต้องดูแลทั้ง เส้นทางสาธารณะปกติที่เราเดินกันแล้วก็เลียบแม่น้ำลำคลองก็ต้องรับผิดชอบดูแลทั้งหมดอย่างนั้นนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ แล้ววันนี้นะครับคุณสุนันท์ครับผมมีตัวอย่างคดีที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาทางเดินเท้าสาธารณะเลียบคลองสายหนึ่งของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
มาเล่าให้ฟังด้วยครับ
ค่ะ
ซึ่งคดีนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งผู้ฟ้องคดีครับมีบ้านพักอาศัย อยู่ในเขตชุมชนซึ่งอยู่บริเวณริมคลอง แล้วก็ในบางช่วงบางตอนของคลองนี้นะครับก็จะมีทางเดินเท้าสร้างขึ้นแล้วก็เลียบไปตามคลองเหมือนที่เราเห็นตามคลองทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนในชุมชนนั้นสามารถที่จะเดินเลียบตามลำคลอง เพื่อที่จะไปขึ้นเรือที่ท่าเรือได้ครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งทางผู้ฟ้องคดีที่อยู่ในชุมชนดังกล่าวเนี่ยแล้วก็ภรรยาผู้ฟ้องคดีประชาชนผู้พักอาศัยในเขตเหล่านี้ก็จะใช้ทางเท้านี่แหละครับสำหรับสัญจรไปมากันเป็นประจำ แต่ว่ามีเหตุในวันหนึ่งครับ ทางภรรยาของผู้ฟ้องคดีนั้นเดินทางออกจากบ้าน แล้วก็หายไปเลยไม่กลับมาครับ
ค่ะ
จนกระทั่งมีผู้พบ ศพของภรรยาของผู้ฟ้องคดีครับ
โอ้
ลอยอยู่ในคลอง ซึ่งเป็นช่วงที่ห่างจากบ้านของผู้ฟ้องคดีแค่ประมาณ80 เมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีพยานครับที่เห็นว่าทางภรรยาของผู้ฟ้องคดีนั้น พลัดตกลงคลองไปตั้งแต่เมื่อใด
ค่ะ
ก็จะมีเพียงเรือขนส่งผู้โดยสารที่แล่นผ่านไปมาแล้วก็ได้เห็นนะครับ แล้วก็ได้ให้ความช่วยเหลือโดยนำขึ้นจากคลอง แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันครับ เพราะว่าภรรยาของผู้ฟ้องคดีนั้นได้ถึงแก่ความตายแล้ว โดยปรากฏว่าจุดที่พบศพนั้นอยู่ใกล้กับจุดที่ทางเท้าริมคลอง ซึ่งอยู่ในการดูแลของกรุงเทพมหานครนะครับชำรุด โดยเป็นทางเท้าคอนกรีตนะครับแต่ว่าพอชำรุดขึ้นมาเนี่ยก็ได้มีการเอาไม้กระดานแผ่นเดียวครับ
ค่ะ
ก็กว้าง30เซนติเมตรแล้วก็หนา5เซนติเมตร
ค่ะ
มาวางพาดระหว่างทางเดินเท้าที่ชำรุดก็คือหักพังไปครับ
อ๋อ
เพื่อจะให้ใช้เดินข้ามกันเป็นการชั่วคราวได้ ทางผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นสามีของผู้ตายนะครับเห็นว่า ผู้ตายนั้นน่าจะเดิน ไปบนไม้กระดานชั่วคราวที่วางพาด บนทางคอนกรีตชำรุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คงไปสะดุดกับ ทางไม้ที่ชำรุดต่างๆเนี่ยก็ทำให้พลัดตกลงไปในคลอง ซึ่งเมื่อทางเดินเท้าดังกล่าวเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร ผู้ฟ้องคดีก็เลยได้นำคดีมาฟ้องว่าการที่กรุงเทพมหานครนั้นปล่อยปละละเลยครับ ไม่ดูแลรักษาทางเดินเท้าอันเป็นทางสาธารณะให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ โดยเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครคือสำนักการระบายน้ำ นำเพียงไม้กระดานแผ่นเดียว
ค่ะ
โดยมีความกว้างและหนาอย่างที่ผมได้เรียนคุณสุนันท์นะครับ มาวางพาดเชื่อมตรงทางเดินคอนกรีตที่หัก
ค่ะ เท่านั้นเอง
แทนที่จะซ่อมบำรุงให้ดีนะครับ เป็นเหตุให้ภรรยาของผู้ฟ้องคดีพลัดตกลงไปในคลองแล้วก็ถึงแก่ความตาย ทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายก็นำคดีมาฟ้องศาลปกครองครับ
ค่ะ
ซึ่งคดีประเภทนี้นั้นก็จะเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิด
แล้ว ค่ะ อ๋อค่ะ
ของหน่วยงานทางปกครองครับอันเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะค่ะแล้วเมื่อคดีมาถึงศาลปกครองนี่ไม่ทราบว่าศาลมีความเห็นยังไงบ้างคะท่านรอง
ครับศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาทั้งข้อเท็จจริงครับและก็ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับโดยได้พิจารณาหลักฐานซึ่งในสำนวนคดีนั้นจะเป็นหลักฐานภาพถ่ายที่แสดงสภาพของทางเดินเท้าคอนกรีต ที่เลียบคลองที่พิพาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในบริเวณที่ทางผู้ตายใช้สัญจรไปมานั้นจะเป็นบริเวณที่ทางเดินเท้าค่อนข้างแคบครับ มีราวเหล็กกั้นเฉพาะด้านบน ส่วนทางด้านล่างนั้นไม่มีราวเหล็กกั้น แล้วก็มีช่องว่างครับระหว่างกำแพงคอนกรีตกันน้ำเซาะชายฝั่ง กับทางเดินเท้าคอนกรีตซึ่งประชาชนในชุมชนที่จะใช้ทางดังกล่าวนั้นต้องทำสะพานเชื่อมเองครับ
ค่ะ
แล้วก็มีจุดที่ชำรุดเสียหายซึ่ง อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่าใช้ไม้กระดานแผ่นเดียวมาวางพาดระหว่างทางเดินเท้าที่หักพังเพื่อใช้เป็นทางเดินชั่วคราว ซึ่งเห็นได้ว่าบริเวณเหล่านั้นนะครับมีลักษณะ ที่เสี่ยงครับ ต่อการเกิดอันตราย ต่อร่างกายชีวิต และก็ทรัพย์สินของประชาชนผู้ใช้ทางดังกล่าวครับ
ค่ะ
ทีนี้ศาลได้เปรียบเทียบกับทางเดินเท้า เลียบคลองในบริเวณอื่นๆที่ใกล้เคียงกับจุดที่พิพาทนะครับซึ่งก็พิจารณาจากภาพถ่ายนั้น ปรากฏว่าทางเดินเท้าในบริเวณที่ใกล้เคียงกันครับ จะมีผนังคอนกรีตยกสูงเหนือผนังคอนกรีตมีราวเหล็กกั้น2ชั้นนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามั่นคงแข็งแรงแล้วก็
ค่ะ
สามารถป้องกันครับไม่ให้ผู้ที่ใช้ทางนั้นพลัดตกลงไปในคลองได้ แล้วก็ไม่มีช่องว่างระหว่างทางเท้ากับผนังคอนกรีต กันน้ำเซาะชายฝั่งเหมือนกับบริเวณที่พิพาท คุณซันจะเห็นว่าพอเปรียบเทียบภาพถ่ายระหว่างสองที่นะครับ
ค่ะ แตกต่างเลยใช่ไหมคะ
ตรงที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุนั้น การจัดทำแล้วก็ดูแลทางเท้ามีมาตรฐานความปลอดภัยที่ต่ำกว่า ทางเดินเท้าคอนกรีตสำหรับประชาชนในชุมชนอื่นที่ใกล้เคียงกันอย่างมากครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งทางศาลได้พิจารณาเห็นว่า เมื่อทางฝ่ายของเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตในสังกัดกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดี รู้อยู่แล้วครับ ว่าทางเดินเท้าบริเวณดังกล่าวนั้นชำรุดและก็มีลักษณะ ที่เสี่ยงครับต่อการเกิดอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สินของผู้ใช้เส้นทาง ที่รู้นี้เพราะอะไรครับคุณสนั่นครับ
ค่ะ
เพราะมีผู้ร้องเรียนหลายครั้งครับ
อ๋อค่ะต้องทราบแน่ๆ
มีผู้ร้องเรียนหลายครั้งแต่ว่ากลับไม่ปรับปรุงไม่ซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรง เพื่อให้ประชาชนใช้สัญจรได้อย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ
คือปล่อยให้ประชาชนได้แก้ไขปัญหากันเองนะครับ
อืม
คือการที่นำไม้กระดานมาวางพาดแล้วก็เดินข้ามชั่วคราวเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหากันเองในลักษณะที่ เสี่ยงครับต่อการเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นแม้ว่าทางกรุงเทพมหานครนะครับต่อมา ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อมแซมทางเดินเท้าดังกล่าวครับ แต่ก็เป็นการดำเนินการภายหลังจากที่เกิดเหตุในคดีนี้แล้ว
ค่ะ
และ ก็ยังมีสภาพที่ไม่ปลอดภัยเพียงพอแก่ประชาชนผู้ใช้ทางครับ
โอ้
ทางศาลจึงพิเคราะห์ในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแล้วนะครับเห็นว่า
ค่ะ
กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีนั้นละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ ในการจัดให้มีและก็บำรุงรักษาทางบก ทางน้ำและทางระบายน้ำรวมถึงการดูแลรักษาที่สาธารณะ ตามมาตรา 89 วรรค 1 วงเล็บ 6 และวงเล็บ 10 ครับแห่งพระราชบัญญัติระเบียบ บริหารราชการกรุงเทพมหานครพ.ศ.
128 และเมื่อการละเลยต่อหน้าที่นั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีจึงต้องรับผิดครับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับ
ค่ะเอ๊ะท่านรองคะแล้วการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนี้จะต้องชดใช้ในกรณีไหนยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นไปตามความเสียหายของผู้ฟ้องคดีซึ่งผู้ฟ้องคดีได้ เรียกร้องในคำฟ้องขอให้มีการชดใช้นะครับ ซึ่งในคดีนี้ทางผู้ฟ้องคดีนั้นได้เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากการที่ภรรยาเสียชีวิตจำนวน3รายการครับ
ค่ะ
ก็คือค่าปลงศพ และค่าใช้จ่ายจำเป็นอื่นๆในการจัดการศพ ค่าขาดรายได้หรือค่าขาดแรงงานในครัวเรือนและค่าขาดไร้อุปการะครับ ซึ่งในแต่ละส่วนนั้นศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาเหตุผลต่างๆในการกำหนด ค่าสินไหมทดแทนดังนี้ครับ คือในข้อเท็จจริงปรากฏว่าทางผู้ตายนั้นไม่มีทายาทอื่นครับนอกจากผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นคู่สมรส
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีจึงเป็นทายาทครับที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการศพของผู้ตายและเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง ค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอื่นๆในการจัดการศพ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สำหรับค่าขาดรายได้หรือค่าขาดแรงงานในครัวเรือนนั้น ข้อเท็จจริงปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีและผู้ตายครับอาศัยอยู่ด้วยกันและก็ประกอบอาชีพค้าขาย ซึ่งถือได้ว่าผู้ตายนั้นเป็นผู้ทำงานในครัวเรือนให้แก่ผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีจึงมีสิทธิ์ครับเรียกค่าสินไหมทดแทนจากการขาดแรงงานในครัวเรือน เมื่อ ผู้ ภรรยาต้องเสียชีวิตไปครับ นอกจากนี้นั้นเมื่อผู้ฟ้องคดีและผู้ตายเป็นภรรยาสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย จึงมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องช่วยเหลือและก็อุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน ศาลจึงได้พิพากษาให้ กรุงเทพมหานครนั้นได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3กรณีเลยครับ
ค่ะ
โดยให้ชดใช้ค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอื่นๆอันจำเป็นเกี่ยวกับการจัดการศพ และก็ค่าขาดรายได้หรือขาดแรงงานในครัวเรือนเป็นเงินจำนวน 300,000 บาทพร้อมดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินจำนวนดังกล่าว และชำระค่าขาดรายอุปการะเป็นเงินจำนวน 108,000 บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นประมาณ 400,000 บาทครับ
ค่ะ
ซึ่งจำนวนเงินต่างๆเหล่านี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับ ข้อเท็จจริงและก็ข้อเรียกร้องของผู้ฟ้องคดีในแต่ละคดี ซึ่งจำนวนก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่อ 1272/2560 ครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะค่ะคือเหตุการณ์แบบนี้นะแหมมีโอกาสจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะเดินตกท่อตกสะพานตกหลุมอะไรแบบนี้นะคะหลายท่านจะได้ทราบเป็นแนวทางไว้นะคะสำหรับตัวอย่างคดีที่เราหยิบมาคุยกันวันนี้เนี่ยท่านรองอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมอีกสักหน่อยไหมคะ
ครับ ครับ ครับอย่างที่คุณสุนันท์ได้พูดไปนะครับ ว่าจะมีข่าวอุบัติเหตุหรือข่าวอะไรต่างๆเรื่องเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ที่เข้าหน้าฝนเนี่ย ข่าวเหล่านี้เนี่ย เราเป็นเรื่องที่เราไม่อยากเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งนอกจากในเรื่องของการ ใช้รถใช้ถนนกันด้วยความระมัดระวังของผู้ขับขี่ที่จะช่วยลดอุบัติเหตุต่างๆลงแล้วนะครับ สิ่งสำคัญมากอีกประการหนึ่งเลยก็คือการหมั่นครับดูแล บำรุงรักษาทางสาธารณะให้มีความปลอดภัย ของหน่วยงานที่มีหน้าที่ครับ ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดเรื่องเศร้าอย่างกรณีคดีตัวอย่างที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ซึ่งแม้ที่สุดแล้วศาลจะมีคำพิพากษาให้ทางผู้ฟ้องคดีนั้น ได้รับการชดใช้ค่าเสียหาย แต่ก็เป็นเรื่องความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องขอวอนไปยังหน่วยงานที่ท่านมีหน้าที่ในการบำรุงรักษาทางสาธารณะต่างๆ
ค่ะ
ให้ได้หมั่นครับ ตรวจตราซ่อมแซม ทางที่อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอครับ คุณสุนันท์และท่านผู้ฟังครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองนะคะคุณจำกัดชุมพลวงศ์มาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านรอง
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง